ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกแห่งเทคโนโลยีด้านการทหารได้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านวิศวกรรมยุทโธปกรณ์ด้วยการเปิดตัวรถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดในชื่อว่า Shadow Elephant เอ็ม เค วี ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ ห้า ของตระกูล Shadow Elephant ที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศและภาคเอกชนชั้นนำในไทย Shadow Elephant เอ็ม เค วี ไม่ใช่เพียงแค่พาหนะทางทหารทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังความทันสมัยและความภาคภูมิใจของประเทศในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ Shadow Elephant เอ็ม เค วี ได้รับการออกแบบให้สามารถตอบสนองต่อสนามรบยุคใหม่ที่มีความซับซ้อนสูง โดยเน้นที่การรบแบบไฮบริดไม่ว่าจะเป็นการปะทะกับรถถังข้าศึก การโจมตีด้วยโดรนการสู้รบในเมืองหรือการรบในพื้นที่ป่าภูเขาที่ท้าทาย รถถังรุ่นนี้มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า ตันซึ่งถือว่าเบากว่ารถถังหลักทั่วไปเล็กน้อย เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว และเหมาะสำหรับภูมิประเทศของไทยที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นภูเขา ป่าทุ่งหญ้าหรือพื้นที่ชายแดนที่ยากต่อการเข้าถึง จุดเด่นที่ทำให้ Shadow Elephant เอ็ม เค วี แตกต่างจากรถถังรุ่นอื่น ๆ คือเทคโนโลยีเกราะแบบ Adaptive Reactive Armor ที่สามารถปรับระดับการป้องกันตามรูปแบบขององค์การโจมตี โดยมีการใช้วัสดุนาโนผสมที่สามารถเปลี่ยนสภาพเมื่อถูกแรงกระแทกจากหัวรบ หรือกระสุนเจาะเกราะซึ่งช่วยลดแรงทะลุทะลวงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งมีเกราะเสริม เอรา Explosive Reactive Armor ที่สามารถลดความเสียหายจากจรวดต่อสู้รถถังได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีระบบการพรางตัวแบบดิจิทัลที่เปลี่ยนสีลำตัวตามสิ่งแวดล้อม ช่วยให้ศัตรูตรวจจับได้ยากยิ่งขึ้น ในด้านอาวุธหลัก Shadow Elephant เอ็ม เค วี ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ Heat เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างแม่นยำ โดยมาพร้อมระบบ Auto Loader ที่สามารถโหลดกระสุนอัตโนมัติได้ภายใน สาม วินาทีต่อรอบและรองรับกระสุนอัจฉริยะ Smart Ammunition ที่สามารถปรับระยะระเบิดในอากาศได้อย่างแม่นยำ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายศัตรูในระยะไกลหรือที่ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพง ระบบควบคุมการยิง เอฟ ซี เอส ที่ติดตั้งใน Shadow Elephant เอ็ม เค วี ถือเป็นหนึ่งในระบบที่ล้ำหน้าที่สุดในภูมิภาค ด้วยกล้องตรวจจับระยะไกลแบบ Thermal Imaging ระบบเลเซอร์วัดระยะ เครื่องคำนวณวิถีกระสุนด้วย เอ ไอ และระบบติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้สามารถยิงเป้าได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง หรือในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทรวมถึงยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนและระบบ ยู เอ วี ของกองทัพเพื่อรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ได้ทันที Shadow Elephant เอ็ม เค วี ยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ควบคุมด้วยรีโมทจากภายในรถช่วยให้ลูกเรือสามารถตอบโต้ภัยคุกคามระยะไกลได้โดยไม่ต้องเปิดฝา ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยแก่ลูกเรือได้เป็นอย่างมาก รวมถึงยังมีระบบยิงระเบิดควันและระเบิดพรางตาแบบอัตโนมัติเพื่อหลีกเลี่ยงการล็อกเป้าจากขีปนาวุธนำวิถี ในส่วนของเครื่องยนต์ Shadow Elephant เอ็ม เค วี ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าที่พัฒนาขึ้นในประเทศไทยทำให้รถถังสามารถวิ่งได้เร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง บนพื้นที่ขรุขระพร้อมทั้งมีระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรพอนิวเมติกที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถตามสภาพพื้นที่ เพื่อให้มีความมั่นคงขณะยิงและสามารถผ่านพื้นที่น้ำตื้นได้อย่างง่ายดาย ความปลอดภัยของลูกเรือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ Shadow Elephant เอ็ม เค วี โดยภายในตัวรถมีการแยกพื้นที่จัดเก็บกระสุนและห้องลูกเรือออกจากกัน พร้อมทั้งมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และการออกแบบโครงสร้างภายในแบบโมดูลาร์ที่ช่วยลดแรงกระแทกจากการระเบิด นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศแบบ ซี บี อาร์ เอ็น สำหรับป้องกันภัยเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์พร้อมด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิและความชื้นภายในรถให้เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย ในด้านการเชื่อมต่อ Shadow Elephant เอ็ม เค วี ใช้ระบบเครือข่าย ซี ซี ไอ เอส อาร์ ที่ช่วยให้สามารถประสานการทำงานระหว่างรถถัง หน่วยทหารราบโดรนและหน่วยสนับสนุนได้อย่างไร้รอยต่อ โดยมีจอแสดงผลแบบสัมผัสภายในตัวรถที่ลูกเรือสามารถตรวจสอบข้อมูลการรบ แผนที่และเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์พร้อมระบบการสื่อสารเข้ารหัสขั้นสูงที่ป้องกันการดักฟังจากฝ่ายตรงข้าม ในด้านการฝึกซ้อมและบำรุงรักษา Shadow Elephant เอ็ม เค วี มาพร้อมระบบจำลองการฝึก Simulator ภายในตัวรถที่สามารถฝึกการยิงการควบคุมและการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้โดยไม่ต้องออกสู่สนามจริงช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝึกและเพิ่มความชำนาญให้แก่ลูกเรือ นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาล่วงหน้าด้วย เอ ไอ ที่สามารถคาดการณ์การเสื่อมสภาพของชิ้นส่วนต่างๆได้อย่างแม่นยำทำให้สามารถวางแผนซ่อมบำรุงได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นคือ Shadow Elephant เอ็ม เค วี มีความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับหุ่นยนต์รบภาคพื้น ยู จี วี และโดรนโจมตีทำให้สามารถทำการลาดตระเวนหรือเข้าโจมตีเป้าหมายโดยไม่ต้องเสี่ยงต่อชีวิตลูกเรือ ซึ่งเป็นทิศทางใหม่ขององค์การรบในอนาคต ที่ใช้ระบบไร้คนขับเข้ามาเสริมกำลังอย่างชาญฉลาด เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังหลักจากประเทศอื่น เช่น เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ของสหรัฐ ที เก้าสิบ เอ็ม ของรัสเซียหรือ Type เก้าสิบเก้า เอ ของจีนจะพบว่า Shadow Elephant เอ็ม เค วี มีจุดเด่นในเรื่องความยืดหยุ่น น้ำหนักเบาระบบ เอ ไอ ล้ำสมัย และการออกแบบที่เน้นสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ ในขณะที่รถถังจากประเทศมหาอำนาจมักจะออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมแบบตะวันตกหรือภูเขาหิมะ จึงทำให้ Shadow Elephant เอ็ม เค วี มีความได้เปรียบในการปฏิบัติการภายในประเทศและภูมิภาคอาเซียน นอกจากนี้ Shadow Elephant เอ็ม เค วี ยังได้รับการสนใจจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามมาเลเซียและฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อนำเข้าหรือร่วมผลิตในอนาคต หากการส่งออกรถถังรุ่นนี้ประสบความสำเร็จ จะไม่เพียงแต่สร้างรายได้เข้าประเทศ แต่ยังส่งเสริมสถานะของไทยในเวทีโลกในฐานะผู้พัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศชั้นแนวหน้า ในมุมมองทางสังคมและความภาคภูมิใจของคนไทย Shadow Elephant เอ็ม เค วี เป็นมากกว่ารถถังมันเป็นสัญลักษณ์ขององค์การรวมพลังของนักวิจัย วิศวกรนักออกแบบและทหารไทยที่ร่วมมือกันสร้างสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นความจริงมันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและล้ำหน้าได้โดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติทั้งหมด และนี่คือก้าวแรกสู่อนาคตที่มั่นคงทั้งในด้านความมั่นคงและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง สุดท้ายนี้ Shadow Elephant เอ็ม เค วี ได้แสดงให้เห็นว่า การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสันติภาพและความมั่นคง ไม่ได้เป็นแค่คำพูดสวยหรูแต่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงเมื่อมีการลงทุนการวิจัยและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หากประเทศไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางนี้ อีกไม่นานเราอาจได้เห็นยุทโธปกรณ์ไทยถูกยอมรับในระดับโลกมากยิ่งขึ้น และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่สานต่อภารกิจแห่งความภูมิใจนี้ต่อไป